หลุดเต็มๆโปรเจกต์ใหม่ช่องวันสามสิบเอ็ดจับป้องป๋าดันนางเอกลูกรักเรียกว่าสร้างเสียงฮือฮาไม่น้อยเมื่อชาวเน็ตรายหนึ่งได้เปิดเผยบทละครเรื่องใหม่ของช่องวันสามสิบเอ็ดในเว็บดังโดยมีชื่อว่าจำแลงรักจากบทประพันธ์ของนักเขียนดังชูวงศ์ฉายะจินดาในขณะที่รายชื่อนักแสดงนำนั้นมีชื่อของพระเอกคนดังหนุ่มป้อง ณวัฒน์ประกบคู่ครั้งแรกกับเฟิร์น นพจิรา นางเอกดาวรุ่งลูกรักคนใหม่ของช่องที่มีผลงานเข้าตาแฟนละครมาแล้วทั้งหัวใจศิลาและเวลากามเทพรวมด้วยทัพนักแสดงมากฝีมืออีกมากมาย